สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้า Kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น Super X ไม่ค่อยได้เจอครับ Super X หนึ่งร้อยสี่ แอล ซี แม่ขุดคลองฝีมือครับฝีมือจัดจ้านทีเดียว ป๋าฝีมือดี <laughs> แก ผมไปทักแกแกบอกว่า ใครชาติเจริญทรัพย์โอ้ยกยกมือไหว้ผมเลยครับนะ แกบอกว่าแกดูประจำเลย ยกมือไหว้แล้วก็ขอถ่ายรูปครับ ให้สติกเกอร์ไปหนึ่งใบ คนบุรีรัมย์ ด้วยกัน นะครับคันนี้ ซื้อเก่า ซื้อเก่าไทยมาครับตอน ห้าพัน ชั่วโมงนะครับ อ่า Super X เก่าไทยมาล้านเก้าครับล้านเก้าแสน ซื้อมาตอน ห้าพัน ชั่วโมงปัจจุบันนี่หมื่นหมื่นแปดร้อยครับ โอ้หมื่นแปดร้อย ชั่วโมงนี่ยังกิ๊กเลยครับนะ ยังสวยครับยังสวย แม่ปูมามเสริมแผ่นเหล็กสามแฉกพิเศษ ถุงกีนี่อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรครับ แอล ซี ก็จะยาว roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งตัวใบแท็กนี่เจ็ดสิบเซนครับ ตัวนี้ใช้เครื่องมิซูบิชิครับ สี่สูบเทอร์โบมิซูบิชิ Direct ครับ Direct Injection ประหยัดน้ำมันโคตรๆเหมือนกันครับ เครื่องตัวนี้ มีกรองดักฝุ่นโอ้หมื่นแปดร้อยชั่วโมงยัง ผมถือว่า ถือว่าสุดยอดครับ เจ้าของดูแลรถดีมาก มีหลวมครับมีหลวมธรรมดา <laughs> โอ้ย อากาศร้อนพี่น้องดูผลงานอีกครั้งหนึ่ง คลองเล็กๆครับ เพื่อเป็นคลองเก่าตัวนี้ มันตื้นเขินตื้นเขินก็เลยต้อง ขุดใหม่ครับ อ่า Super X กับ เอ็กซ์ เอ็ม ต่างกันยังไง อ่าจริงๆแล้วก็ น้ำหนักนี่พอๆกันครับอยู่ประมาณ อ่าสิบสามตันกับเจ็ดร้อยกิโลนะครับแต่ว่าตีไปเลยสิบสี่ตันนะครับ คันนี้ ไม่มีกล้องหลังไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ โอ้ ยืนตากแดดร้อนมากครับเหงื่อแตกพลาดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแอบร่มก่อนแอบต้นสะเดาก่อน โอ้ โอเคพอได้ครับ ไฟท้ายยังติดบุงกีห้าฟัน ก็ถือว่า หมื่นแปดร้อย ชั่วโมงนี่ยังเปรี้ยอยู่ครับ โดยรวม เหนื่อยก็ต้องทน เขาเขียนไว้สติกเกอร์ความหมายดีมากพี่น้อง ฟังเอาไว้ครับ เหนื่อยก็ต้องทน ความจนมันน่ากลัว อันนี้เรื่องจริงครับนะ แต่ว่าเวลาเราทำงานเราจะต้องมีสติแล้วก็ทำอะไรที่มันออกฉลาดหน่อยนะครับ คือ คือถ้าเราทำสมมุติว่าเขาจ้าง เราเป็นลูกจ้างเขาวันละสามร้อยนะครับ วันละสองร้อยหรือสามร้อยเราก็ทำเหนื่อยก็ต้องทนทำอยู่นั่นแหละครับนะ ทำเบิดปีเบิดชาตินะมือละสองร้อย สองร้อยห้าสิบ เดือนหนึ่งได้เจ็ดแปดพันนะครับมันก็มันก็ไม่คุ้มครับเพราะว่าไหนจะค่ากับข้าวค่าโทรศัพท์ทุกอย่างครับนะ เหนื่อยก็ต้องทนอันนี้ขอแก้พี่น้องนะครับ ความจนมันน่ากลัวอยู่แล้วครับนะ น่ากลัวยิ่งกว่าผีอีกนะครับ เหนื่อยก็ต้องทนหมายถึงว่าเราทำงานถ้าตัวไหนมันทำนะครับลองทำบัญชีดู สมมุติว่าเราทำนาเนี่ย สิบไร่ โอ้ เอาไปขายได้โลละหกเจ็ดบาทขาดทุน เหนื่อยเหมือนกันแต่จะต้องทนไม่ได้ต้องต้องต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแนวความคิดเลย สิบไร่ทำนาสิบไร่ไม่ได้อะไรอ้าวทำยังไง ยางพาราสิบไร่กรีด เหนื่อยก็ต้องทนแต่มันไม่ได้อะไรครับนะ มันได้กินไปวันๆไม่เหลืออะไร เปลี่ยนแปลงความคิดใหม่เลย สิบไร่ขุดสระเลี้ยงปลาครับสิบสิบไร่เนี่ยขุดสระสองงานสองงานเนี่ย ขุดสักห้าไร่ครับนะเลี้ยงปลานิลเลี้ยงปลาขาย นะครับปลูกทุกอย่างรับรองว่าดีกว่าทำนาแน่นอนเขาเรียกว่ากล้าเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง นะครับยางสิบไร่ไม่มีราคา ขายต้นมาเลย ปลูกอะไร ปลูกอะไรที่มะขามป้อมดีไหม ลูกอึดลูกทนทนแดดทนฝนปลูกไปเลยมะขามป้อมมะขามเทศพันธุ์จัมโบ้ปลูกไปเลย สองปีเก็บครับไม่ต้องไปปลูกทุเรียนปลูกเงาะปลูกลำไยเดี๋ยวล้นตลาดแน่อนาคตเขาปลูกกันเยอะนะครับ สิบไร่ทำไงลองเลี้ยงหอยดูดิหอยเชอรี่โลละเจ็ดสิบบาทครับ เลี้ยงหอยเลี้ยงปลาเลี้ยงปูปูนาโลละเป็นร้อยครับทำเลย นี่เขาเรียกว่า เหนื่อยก็ต้องทนความจนมันน่ากลัว <laughs> เขาติดไว้แต่ว่าถ้าเราบอกว่าโอ้เราทำงาน หามรุ่มหามเช้าหามค่ำนะครับได้วันละสามร้อยนะครับโอ้ค่าโทรศัพท์หมดแล้ว นะ ค่าจวดก็หมดแล้วพี่น้องอันนี้เล่าให้เล่าสู่กันฟัง นะครับมีทุนน้อยก็รวยได้ครับ นะช่องทางทำมาหากิน มีเงินพันขายปลาหมึกย่างยังรวยได้ขายปลาหมึก หมึกย่างหมึกสดยังรวยได้ครับ นะ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดอะไรที่อยากทำขายของออนไลน์ก็ดีครับนะ สนับสนุน แต่ว่าถ้าทำรถขุดก็ต้องปรึกษาชาติเจริญทรัพย์ครับ ยินดีให้คำปรึกษา ตัวนี้ก็ใช้ทุนเยอะนะซื้อมาล้านเก้า รถขุดก็ออกงานก็วันละหมื่นแล้วครับคันนี้ ยังไม่ได้ก็หกเจ็ดพันห้าพันเดือนหนึ่งก็หลักแสนเหมือนกันครับ แต่กว่าจะได้ลงทุนหนักนะ อันต้องมีทุนครับ ถ้าท่านมีทุนเหลือเฟือ มาปรึกษากันได้นะครับเดี๋ยวจะบอกวิธี บอกวิธีบริหาร หรือว่าท่านอยากจะทำมาหากินอยากจะเปิดโอ้ มดแดงพี่น้องมดแดง อยากจะเปิดร้านหมูกระทะก็ต้องดูเอาโอ้ช่วงนี้ก็ต้องดูครับให้ให้เศรษฐกิจดีก่อน นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง แต่ถ้าจะซื้อหนึ่งร้อยสี่สิบนี่ปัจจุบันก็เป็น เอ็กซ์ เอ็ม รุ่นสิบยังไม่ออกมาครับ ตัวนี้ตีไปเลยสิบสี่ตันสิบสี่ตันนี่ใช้สิบล้อ สิบล้อหัวยาวหรือสิบล้อเพลาเดียวขึ้นได้ครับนะ ถ้าผ่านตาช่างก็สิบสี่ตัน บวกอีก อ่าเทรลเลอร์อยู่ประมาณเก้าตันครับนะครับเพราะว่าสิบล้อนี่ สิบล้อเขาให้น้ำหนักที่ยี่สิบห้าตันครับไม่เกินยี่สิบห้าตัน นะแต่ว่าสิบล้อสิบสองล้อผมไม่แน่ใจอาจจะสามสิบก็ได้ครับ นะครับสามสิบหรือสามสิบห้า นะ ถ้าเป็นสิบ สิบหกล้อนะครับ ปัจจุบันจะเห็นว่าเทรลเลอร์นี่มีมีสิบล้อสิบสองล้อสิบหกล้อเยอะครับ จะไม่ค่อยโรเบตนะครับแล้วก็โรเบตโรเบตนี่ผ่านถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วครับแบก แบกยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบได้ครับนะ อืม แล้วแต่ถ้าสามคานก็จะได้เยอะกว่าสองคานครับนะหรือว่าสองเพลา อ่า ส่วนระดับร้อยสี่ก็ข้อดีคือแบกแบกสิบล้อทั่วไปได้ครับนะผ่านสบาย อืม เอ ก็ เร็วดีครับ เล่นคลอง เอฟ ซี ตัวจริงเลย แม่ตอนเคลียริ่งป่าคลองนี่ไม่ได้ไม่ได้เห็นครับ เสียดาย คู่ปรับของเขาก็คือ สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ครับ วัดเวียงกันได้ครับแต่ว่าสามหนึ่งสามพุงกีจะใหญ่กว่าครับ อืม แรงม้าโอ้ลืมบอกแรงม้าเนาะ มิตซูตัวนี้แรงม้าอยู่ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบสามครับ เก้าสิบสามแรงม้าวัดรอบเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบต่อนาที อ่าปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี นะครับ ประกอบหรือผลิต เมืองไทยครับ อำเภอ ตำบลตะสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ ปัจจุบันมาร์คเทนนี่ก็ขายดี ตัวนี้ราคาผมไม่แน่ใจนะน่าจะอยู่สามล้าน กลางๆครับนะ นะครับถ้าเงินสดก็ลดได้ ตัวตัว เอ็กซ์ เอ็ม นะ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ได้รับได้รับความนิยมเยอะเหมือนกัน คู่ปรับของเขาก็มี ถ้าโคโมสุก็ร้อยสามครับถ้าเป็นสมิธโมก็ร้อยสาม เป็นแคทก็สามหนึ่งสาม ถ้าเป็นดูซานก็ร้อยสี่สิบครับถ้าเป็นซานี่ก็ร้อยสามห้าถ้าเป็น เอ็กซ์ ซี ที ก็ร้อยสามห้า เป็นวันโวก็ร้อยสี่สิบครับ คู่ปรับของเขา แล้วแต่จะเลือกมีเยอะนะครับรถขุดโอ้ ลักเข้ามาเนี่ยเป็นสิบยี่สิบค่ายครับ โอ้ไม่มีไม่มีโหลดครับนิ่งกิ๊กเลย สนใจครับดูได้ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ครับอ่ะพูดเร็วไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องจดไม่ทันปรึกษาได้ทุกเรื่องพี่น้องเด้อ ยกเว้นเรื่องเงินครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ